เสี่ยงเล่นน้ำเงินไม่ลงครับโอ้ เลยจบเลย อ่า อย่าทำน้อยๆกันเองออกแรงด้วย อ่า ออกกำลังด้วย อ่าไม่ต้องกลัวเพื่อนเจ็บ เดินเข้ามา เอา ต่อยแบบให้โกศกได้พลาดด้วย เออ อย่าเคลียร์กันเบาๆเอออย่าเคลียร์น้อยๆมันพลาดไม่ได้เลย ฉันให้หนักๆนี่ หรือว่าเจ้าเวหาเกรงใจฝั่งชุดบอกให้อย่ามาแท่ง อย่ามาแท่งเสียแทบว่าเดี๋ยวจะล้มจะรา อย่ามาแท่งนี่เดินค้ำเดินแทงสุดยอดอยู่แล้ว พอเพื่อนถอยก็สาดขวายาวๆโอ้ยมวยนี้อ้าวทักทายด้วยแข้งซ้ายแล้ว นี่ครับ เอาขาหน้าทักทายไปที่ชายโครงทีอีกแล้ว นี่โอ้มันเรียบร้อยได้เตะขวาชายโครง แหมเป็นมวยด้วยอุ้มอุ้มอ่า อุ้มแล้วต้องตี ถ้าตีไม่ได้จับทุบลงไป อย่ามาแท่งนี่เป็นมวย ร้อย พาไปต่อยลุมพินีได้เลยอย่ามาแท่งหุ่นอย่างนี้ ตั้งถีบไปแล้ว บอลยันหลัด ถีบทีเดียวกระเด็นไปเลย มาว่ายังไงเตะขวา เอา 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 ที เค โอ The winner from the red corner อย่ามาแท่งสันมวยไทย งงอยู่อย่ามาแท่งแบบกูทำน้อยๆนี่ ชายโครงทีเดียวอยู่เลย อย่า winner from the red corner.